โอเคสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราก็อยู่กันที่ชาบูบุฟเฟ่ต์นะคะสองเก้าเก้านะคะที่มุสุโกะนะคะทุกคนเปิดทุกวันนะคะและที่สำคัญนะคะ เรายังมีเบียร์บุฟเฟ่ต์ด้านนู้นเลยอ่า นะคะ
จะเลี้ยงหนูไหวเหรอ
ค่ะ
จะเลี้ยงหนูไหวเหรอ ไหวสิครับป้า
นี่นะคะทุกคน
จะเลี้ยงหนูไหวเหรอ
เราได้ตัวอยู่เลยนะคะ ก็จะมีน้ำซุปน้ำดำนะคะ แล้วก็หม่าล่านะคะที่เราสั่งนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสั่ง
จะเลี้ยงหนูไหวเหรอ จะไหวเหรอ
เนื้อนะคะนี่มีหลายรายการเลยค่ะ
จะไหวเหรอเฮ้ย
แต่เขาสไลด์หมูกุ้งนะคะเลือกได้เลย
จะไหวเหรอ จะไหวเหรอเฮ้ย
อ่ะสวยไหม
จะไหวเหรอ ญาติหนูเยอะพี่เจอะอย่าร้อง พ่อแม่สองพี่น้องอีกห้าหลานกำพร้าอีกเจ็ดแปดคนแล้วเจ็ดแปดคน รวมตายายก็มากมายพอทน ถ้าพี่ไม่จนก็กลัวจะทนไม่ไหว คิดดูก่อนอย่าเพิ่งร้อนใจแต่ง ไม่มีคู่แข่งหรอกนะพี่ชาย หากรักหนูต้องเลี้ยงญาติหนูได้ ถ้าพี่เลี้ยงไหวหนูรักตายแน่เลย จะเลี้ยงหนูไหว
โอ้นี่ครับ เนื้อ น่ากินมาก
ร้อนนะคะ
น่ากินมาก อืม แล้วก็อร่อยมากน้ำจิ้มเด็ดมากให้เราตาดูนะฮะ อร่อยมากไข่ปอกให้ไข่ปอกให้เลย
ท่านผู้ชม
นี่ผักนี่มาอย่างสวยนะเนี่ยผัก
โรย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 
ผักนี่แบบสวยมากนี่
โรยสวย
เห็นไหมเนี่ยผักแบบ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่มุสุโกะนะคะชาบูนะคะแอนด์กริลนั่นเองนะคะเป็นบุฟเฟ่ต์ชาบูนะคะมีหลากหลายให้เลือกสรรหลายเมนูเลยนะคะสองเก้าเก้านะคะ สามารถเดินทางเข้ามาได้ที่ซอย คุ้มบัวทองนนทบุรีนะคะทุกคน
ลองข้ามตลาดโอเคฮะ
ตรงข้ามตลาดเคหะนั่นเองค่ะ วันนี้ก็กินอิ่มนะคะแน่นพุง เต็ม steam มากนะคะอย่าลืมมาเจอกันนะคะกับเซเบลแบบสองแปดสองนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
จะบอกว่านะคะรสเด็ดมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีเบียร์บุฟเฟ่ด้วยนะคะก็คือเฉพาะลูกค้านะคะที่มาทานชาบูบุฟเฟ่เท่านั้นนะคะเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับเบียร์บุฟเฟ่นั่นเองนะคะอ่ะคุณลูกค้านะคะอิ่มแล้วนะคะอิ่มทั้งกายทั้งใจแล้วนะคะก็จะแน่นแบบนี้ จากนั้นเราก็ไปเจอนะคะต่อได้นะคะที่ Active นะคะ Fitness and Yoga ด้านข้างเลยค่ะมาที่เดียวนะคะครบทุกบริการกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชาบูเบียร์บุฟเฟ่ ออกกำลังกายนะคะทุกคนอย่าลืมตามมาเจอกันได้
โชว์พุงโชว์พุงหน่อยเร็ว ยกพุงยกพุงหน่อย
ไม่ว่าจะเป็นชาบูนะคะหรือจะเป็นบุฟเฟ่เบียร์นะคะเราก็มีให้บริการนะคะและที่สำคัญนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ Active นะคะ Fitness and Yoga นั่นเองนะคะเรามาออกกำลังกายกันต่อได้เลยนะคะเย้ three in one นะคะอย่าลืมมากันนะคะ อ่ะโชว์ดัมเบลหน่อยน่ารัก
หนักจังเลย ไป ไป
อ่ะเลย
ไป ไหน
สวัสดีทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มานวดนะคะที่ฟิตเนสนะคะ Active Fitness and Yoga นั่นเองนะคะอย่าลืมมากันนะคะ three in one.